สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อ้อเข้าครัวเราจะมาทำขาหมูพะโล้สูตรแม่อ้อกันนะคะ หลังจากที่เราทำความสะอาดขาหมูเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ สูตรของเรานะคะ เราจะไม่ใช้วิธีการนำขาหมูไปทอด แต่เราจะใช้ ขาหมูเนี่ย มาอบในเครื่องอบนะคะ เพื่อจะรีดน้ำมัน แต่พอดีขาหมูชิ้นใหญ่มากเราก็เลยหั่นเป็นชิ้นนะคะ เราจะนำขาหมูของเราเนี่ยเข้าเครื่องทอดในตัวเลยนะคะ เพื่อหนึ่งจะรีดน้ำมันออกจาก ขาหมูแล้วก็สองเราก็จะเป็นเหมือนการทอด หนังหมูให้กรอบไปในตัวทีเดียวนะคะ ก็จะทำให้ขาหมูของเราสูตรแม่อ้อนี้ไม่เลี่ยนค่ะ ความร้อนที่ 200 องศานะคะ ปรับอุณหภูมิที่ 200 แล้วก็ เอาสัก 20 นาทีค่ะ หนังหมูของเราก็จะ รีดน้ำมันออกนะคะ แล้วก็ได้หนังหมูที่ทอดเวลาเราต้มแล้วจะไม่เละจนเกินไปค่ะ อันนี้ก็ผ่านไป 15 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพลิกขาหมูสักหน่อยนะคะ ให้มันได้ทั่วได้ถึง ในระหว่างที่เรารออบขาหมูอยู่นะคะ เราก็มาต้มไข่กันค่ะ เทคนิคต้มไข่นะคะ ก็คือพอน้ำเริ่มเดือดแล้วเติมเกลือเข้าไปค่ะ แล้วใส่ไข่ลงไปค่ะ วันนี้เราใส่ไปทั้งหมด 10 ฟองนะคะ ใส่ไข่เป็นไข่ไก่ค่ะ ให้เราคนไข่ประมาณ 1 นาทีค่ะ เทคนิคนี้ก็คือจะทำให้ไข่แดงเนี่ยอยู่ตรงกลาง ไม่ปิ้นไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ จะทำให้ไข่แดงไม่เละด้วย ครบ 20 นาทีแล้วค่ะ หน้าตาของขาหมูที่อบในตู้อบรีดน้ำมันแล้วก็ทอดไปในตัว หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ เรามาผัดเครื่องพะโล้กันนะคะ ก็ประกอบด้วยรากผักชีค่ะ กระเทียมแล้วก็พริกไทยดำค่ะ นำทั้งหมดเลยนะคะ มาโขลก ตำละเอียดแล้วค่ะ 3 เกลือค่ะ ตำ ละเอียดเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น3 เกลือ ก็คือกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีนะคะ ตำละเอียด เพื่อจะนำไปผัดต่อไปค่ะ ตั้งกระทะน้ำมันร้อนแล้วนะคะ น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เราจะนำ3 เกลือไปผัดเป็น เครื่องพะโล้ใน หมูพะโล้วันนี้ ไฟแรงไปก็ไฟกลางๆนะคะไม่ต้องใช้ไฟแรงเกินไป ก็ใช้ไฟอ่อนนะคะแล้วก็ผัดพอให้ได้กลิ่นหอมของกระเทียมนะคะเราก็เติมสมุนไพรจีนลงไปเลยค่ะ ที่เป็นเกี่ยวกับเครื่องพะโล้นะคะพวกอบเชย ผัดไฟอ่อนนะคะไม่ต้องนานมากค่ะพอได้กลิ่นหอมของสมุนไพรไทยจีนแล้ว ก็ พอแล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำน้ำพะโล้กันนะคะ ก็เอาน้ำเติมไปเล็กน้อยนะคะเราจะมาเคี่ยวน้ำตาลก่อนใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปอย่างนี้ตามเหมาะสมนะคะ ก็เคี่ยวน้ำตาลนะคะ ได้แก่ ซอสหอยนางรมค่ะ ประมาณสักครึ่ง หนึ่งพอดูสีก่อนนะคะ ถ้าเราอยากได้สีสันเพิ่มเติมเราค่อยเติมได้นะคะ แล้วเราก็นำสามเกลอที่ผัดพร้อมกับเครื่องสมุนไพรจีนลงไปนะคะ ลงไปเคี่ยวตอนนี้เป็นการเคี่ยวนะคะจะไม่ต้มเคี่ยวให้ส่วนผสมเขาเข้มข้นก่อน เราเพิ่มสมุนไพรจีนไปอีกหน่อยนะคะจะใส่ขาหมูลงไปเลยนะคะเพื่อให้เขาดูดเข้าไปใน เครื่องปรุงในช่วงต้นก่อน โอ้ขาใหญ่มากค่ะ เครื่องผัดเขาเริ่มซึมเข้าไปเราเติมน้ำเพิ่มไปค่ะน้ำจากกระทะที่เราผัดนั่นแหละค่ะ เสร็จแล้วเพื่อเพิ่มรสชาตินะคะเราจะนำ ผักกาดดองค่ะ เราก็ปิดฝาหม้อเลยนะคะตุ๋นไว้เลยค่ะประมาณ2 ชั่วโมงแล้วค่อยมาดูกันนะคะ ระหว่างที่เราตุ๋นขาหมูนะคะเราก็มาทำน้ำจิ้มขาหมูพะโล้กันค่ะ ก็ส่วนผสมนะคะก็มีกระเทียมค่ะ พริก แดง พริกแดงนะคะ เกลือค่ะเกลือฮิมาลายันนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ ใส่ไปเลยนะคะ เราจะใช้ปั่นให้มันละเอียดไปเลยเราจะไม่โขลกค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ4 ช้อนโต๊ะ มาปั่นกันเลยนะคะ น่าจะละเอียดแล้วค่ะ สีสันสวยงามค่ะ มาชิมกัน อร่อยค่ะ น้ำจิ้มขาหมูพร้อมค่ะ เนื่องจากหม้อมันเล็กเกินไปนะคะ เราเลยขอเปลี่ยนหม้อใหม่นะคะ ให้ใหญ่กว่าเดิม แล้วก็เติมไข่ลงไปค่ะ ต่อไปก็ตุ๋นต่อเลยนะคะ
นี่นะ
ดูกันนะคะ เราต้มไปแล้วประมาณ2ชั่วโมงครึ่งนะคะ ว่าขาหมูของเราเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
โอ
ว้า
้
ว สีสันสวยงามมากเลยค่ะ ดูนะคะ ดูนะคะ หนังนุ่มแล้วค่ะ หนังนุ่มแต่ว่าไม่หลุดนะคะ คือไม่เละไงคะ ไม่เละ นี่ค่ะ ดูความนุ่มนะคะ
ดู
นุ่มดึงๆเลยนะคะ
เด้งเลย
เด้งเลยนะคะ ดูเนื้อสิคะ ดูเนื้อสิคะ
โอ้
อันนี้คือคากินะคะ คากิกระดูกหลุดออกมาเลยค่ะ
โห เปื่อยเลย
เปื่อยลุ่ยเลยค่ะ เห็นไหมคะ สีสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมเขายังอยู่สภาพเดิมเลย เพราะว่าเราอบไง เราอบแล้วเราก็เหมือนทอดหนังเขาก็จะอยู่คงที่ไม่เละ
หนังตึง
ดูนะคะ เนื้อเป็นไงคะ เนื้อข้างใน
อื้อหือ
เดี๋ยว
ฉีกให้ดูนะ
ต้องรีวิวแล้วค่ะ ให้น้องพีทรีวิวแล้วนะคะ ว่าอาจจะอร่อยขนาดไหนนะคะ ว่าเลี่ยนไหม ดูไข่เราก็สีสวยมากเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับขาหมู พะโล้วันนี้ สูตรแม่อ้อนะคะ ตอนนี้เราก็นำขาหมูนะคะ หั่นมาจัดจานสวยงามนะคะ ได้จานใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ แล้วก็เราก็แยก ผักกาดดอง ไข่สมุนไพร น้ำจิ้มนะคะ แล้วก็ข้าวเย็นวันนี้ ก็เดี๋ยวจะให้น้องพีทได้รีวิวรสชาติอาหารนะคะ น้องพีทครับ ลองชิมที่ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างลูก
อื้อหือ หมูนี่เปื่อยนะครับนุ่ม
หมดจานแล้ว
น้ำพะโล้คือแบบหวานนวลครับผมน้ำจิ้มก็เผ็ดเปรี้ยวผสมกำลังดีเลยครับ อร่อยมากเยี่ยม ฝีมือแม่อ้อสุดยอดเลยครับ อืม
ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชม หากถูกใจก็ให้กำลังใจแม่อ้อด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่อ้อ ขอบพระคุณมากค่ะ